บทใหม่แอนเคนคัมแบ็กเรตติ้งศูนย์โผล่ซุปตาร์ 2550 เกิดอะไรขึ้นทั้งที่ขนเหล่าทัพนักแสดงออกมาเพื่อกระชากเรตติ้ง แต่ก็ไม่เป็นผล ทิ้งทวนกันไป 365 วันแห่งรัก 12 ปีผ่านไป นักแสดงรุ่นใหญ่ตำนานคู่จิ้นเคมีฟินของไทย แอนเคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในละครซุปตาร์ 2550 ถ้าย้อนไปอุ้มรัก สวรรค์เบี่ยง สูตรเสน่หาคือละครที่เป็นจุดพีคของวงการละครไทย ในยุคก่อนหน้านี้ก็ว่าได้สำหรับละครซุปตาร์ 2550 ออนแอร์ต่อจากละครคือเธอ ที่เป็นละครที่น่าสนใจของทางช่อง 3 ทั้งเรตติ้งทั้งกระแสมาแรงมากสำหรับละครคือเธอ ตอนนั้น แต่พอมาเริ่มฉายซุปตาร์ 2550 เริ่มต้นสตาร์ทเรตติ้ง EP แรกไปที่ 1.9 คือถือว่าไม่เสียหายอะไร และก็ยังหวังว่าเรตติ้งจะขยับขึ้น แต่ว่าผลที่ออกมา มีแต่ดิ่งปักหัวลงในแทบทุก EP หนำซ้ำ EP 9 เรตติ้งตกไปที่ 08 0 โผล่มาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับละคร mass ของทางช่อง 3 เรตติ้งตอนจบไปที่เฉลี่ยทั่วไทยยิ่งน่าตกใจอยู่ที่ 1.1 เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำเอาคนดูพูดถึงกันยกใหญ่เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เช็คตามคอมเมนต์หลายๆเสียงต่างคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบทป่วยอยู่ที่บทไม่เกี่ยวกับแอนเคน งานนี้ก็คงต้องรอลุ้นให้พระนาง 40 บวกอย่างแอนเคนลองมาเจอกันอีกสักเรื่องกับบทที่ไม่ป่วยแบบนี้ จะกระชากเรตติ้งขึ้นมาได้หรือไม่ ว่าเป็นตำนานบทใหม่กันเลยก็ว่าได้สำหรับละครซุปตาร์ 2550 ของแอนทองประสมและเคนธีรเดช